พี่อยู่อีสานบอกเคยพบผ่านเมืองกรุงเห็นแต่ท้องทุ่งเห็นเขามุงบ้านได้ฟังพอมาเมืองหลวงต้องตะลึงตาค้างเห็นหลังคาบ้านเมืองมุงด้วยกระเบื้องสีแดง เมืองหลวงลานตาไปด้วยไฟฟ้ามากสีไปไหนสักทีต้องนั่งแท็กซี่พกแบงจะกินอาหารหรือก็แสนจะแพงต้องควักใบแดงแดงกระเป๋าแห้งเป็นมัน พี่อยู่อีสานเที่ยวทั้งวันทั้งคืนเก็บผักหักฟืนนั่งหลังเกวียนสุขสันต์ห้าสิบสตังค์เที่ยวไปได้ทั้งวันไม่เหมือนเมืองสวรรค์ต้องพกเงินพันตลอดปี พี่อยู่อีสานบอกเคยพบผ่านเมืองกรุงเห็นแต่ท้องทุ่งเห็นเขามุงบ้านได้ฟังพอมาเมืองหลวงต้องตะลึงตาค้างเห็นหลังคาบ้านเมืองมุงด้วยกระเบื้องสีแดงเมืองหลวงลานตาไปด้วยไฟฟ้ามากสีไปไหนสักทีต้องนั่งแท็กซี่พกแบงจะกินอาหารหรือก็แสนจะแพงต้องควักใบแดงแดงกระเป๋าแห้งเป็นมันที่อยู่อีสานเที่ยวทั้งวันทั้งคืนเก็บผักหักฟืนนั่งหลังเกวียนสุขสันต์ห้าสิบสตังค์เที่ยวไปได้ทั้งวันไม่เหมือนเมืองสวรรค์ต้องพกเงินพันตลอดปี